วันนี้ออกนอกครัวกันนะคะ ไปเที่ยวชมโคกหนองนาโมเดลพร้อมแล้วไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงโคกหนองนาโมเดลนะคะ เป็นสวนของเพื่อนนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่บ้านมากนะคะ ประมาณสัก น่าจะราวๆ20 กิโลได้นะคะ ก็จะน่าจะปลูกพืชไร่สวนผสม ในสวนนี้ก็น่าจะมีหลายอย่างค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือต้นมะละกอมะเขือ หอมยักษ์นะคะ หอมยักษ์ นี่นะคะ เหมือนไร่นาสวนผสมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ครั้งแรกนะคะที่มา เดี๋ยวเราไปทักทายเจ้าของสวนกันหน่อยนะคะ
มาลูกมา
คุณยายสมบูรณ์ สมบูรณ์เหมือนกับชื่อ
จ้าลูก
สาว 2,000 ปี
เลย
นี่ก็เสียงน้าน้อยนี่แหละ คร
อันันี้สวัสดีคุณแม่นะคะ
บลูก สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแม่ของเพื่อนค่ะ คุณแม่สมบูรณ์แม่ในฐานะเจ้าของสวนโคกหนองนาโมเดล แม่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ค่ะก็อยู่ที่
มีความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
วันหนึ่งอยู่กี่ชั่วโมงเนี่ย
วันหนึ่งออกมาจากบ้านไปวัดมาก็3 โมงก็ออกมา3 โมงถึง6 โมง6 โมงเย็นแม่ก็กลับ
แล้ววันวันหนึ่งในสวนนี้ทำอะไรบ้างคะ
ทำทุกอย่างถอนหญ้าปลูกต้นไม้ปลูกผักอันไหนมันไม่นั่นก็ปลูกทุกอย่างนั่นแหละ
แม่ปลูกคนเดียวหมดเลยใช่ไหมในนี้
ทำคนเดียวค่ะ
ตั้งแต่ ขุดแปลง
ขุดแปลง
ปลูก
ปลูกทำอะไรแม่ทำหมดนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs>
มีอย่างนี้ก็หน่อยค่ะเพื่อนๆมีกระพงกะเพราด้วยนะคะเป็นกะเพราพันธุ์สีม่วงๆ
ตะเภาก็มีเป็นยังคือว่าไปเก็บเอาไปตะเภาหลายๆ
ค่ะ กับ พวกหอมยักษ์ มะเขือเทศ แม่ขายด้วยกินด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวทำไปกินไปทานมันเหลือแม่ก็เอาไปขาย
แบบว่าเรากินไม่ทันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
กินไม่ทันมันมีออกเยอะแล้วก็ไปขาย
อ๋อ
เราได้ทำบุญ
มะเขือนี่คือมะเขือบ้านที่เขาขายกันที่ตลาดใช่ไหม
มะเขือบ้านที่เขาขาย
เออมันสมบูรณ์เนาะ
ในตลาดนี่แหละ
ไม่ใช้ปุ๋ยอะไรคะเนี่ย
ปุ๋ยสูตร15 15นั่นแหละ
15 15 15
15 3 ตัว
เออ อ๋อ
<laughs>
พรวนดินก่อนบ่แม่ค่อยใส่ หรือหว่านๆไปโลด
ก็ไม่พรวนมะเขือไม่ได้พรวน เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอา ฟางกบเลย
เข้าใจว่าเป็นดินร่วนซุยดินอะไรมันก็ปลูกพืชสวยอ่ย่างนี้นะ
ไม่ใช อันนั้นแม่ปลูกแตงน่ะ แม่ไปเอาดินที่อื่นมากบนะ เอาดินโพน
ทุกคนตอนแรกหญิงบอกว่าฟัก <laughs> จริงๆคือแตงนะคะ มันลูกใหญ่มาก ปกติแล้วไม่ค่อยได้หยุดนะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยมาทางนี้ อันนี้เพื่อนมาก็เลยแวะมาเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนด้วยนะคะ
อ่า ใช่ ต้องมาหน่อย
แต่แม่แกแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงอยู่แต่ขาเดินไม่ได
เห็นเมื่อหลายปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละค่ะ
้ <laughs> เดินไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไรแม่มีรถอยู่
แม่ไปกับรถนั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละ
แม่ไม่ค่อยเดิน
ค่ะ
นั่งทั้งวัน
แต่แม่กินข้าวอร่อยดี
นั่ง กินข้าวดี
กินข้าวแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
จ้าจ้าจ้า ไปวัดไปวาเลย
ไปวัดได้ไปวัดก็ไปกับรถนั่นแหละ
จ้าจ้าจ้า
<laughs>
แล้วก็อยู่นี่นะคะเพื่อนๆเป็นการพักผ่อนไปในตัวการออกกำลังกายก็คือการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ แต่จริงๆคนต้องมีใจรักโดยพื้นฐานเนาะถึงจะปลูก ของพวกนี้สวยงามนะคะ ถ้าปลูกแล้วไม่ดูแลก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อน แล้วมีพวกคณะกรรมการมาตรวจไหมแม่เวลาเราปลูกนู่นปลูกนี่ไปแล้วนะเข้าโครงการไปแล้วนะ
เข้าโครงการไปแล้วเขาก็มาตรวจอยู่โครงการพวกโคกหนองนาเขาก็มา
ตรวจเพื่ออะไรคะ
เขาตรวจเขามาดูว่าเขาแจกของมาให้เราเป็นหอมที่ลูกไปดูน่ะนะ
อ๋อให้
หอมกระเทียมเขาให้มานั่นน่ะ
อ๋อให้อยู่เรื่อยเหรอคะแม่
แม่ ไม่ให้ปีเดียวแม่ก็เอาพันธุ์มันไว้ทุกปีนั่นแหละเขาให้ครั้งเดียวนั่นแหละ
เราก็มาทำ
แล้วเวลามาตรวจทุกปีเหรอคะ
ไม่ปีนี้ยังไม่มาเลยปีที่แล้วมาอยู่ปีนี้ยังไม่มา
แล้วมันมีผลอะไรกับสวนของเราไหมการที่เขามาตรวจ มีผลกระทบไหมคะมีดีหรือไม่ดีอะไรยังไงไหม
เขาก็บอกว่าดีนั่นแหละเขาก็ว่าดี
เอาเหรอ
เขาก็ว่าเราทำดีเราทำจริง
อ๋อค่ะ
เราทำจริงมีต้นไม้มีมะละกอปีที่แล้วมะละกอมันเยอะอยู่โคกหนองนาน่ะ
เขาให้เงินสนับสนุนไหมคะแม่
ไม่มีเลย
ไม่มีมีแค่คำชมเชย
คำ
ไม่ก็คือเขา
อ่ะ
ชมเชย
ขุดให้เราอะไรเงี้ยบางทีแบบ
อ่าอ่าอ่า
เขาทำให้เราฟรี
อยากจะรู้ว่าขุดให้เราแล้วแล้วเราได้ปลูกอะไรไหมอะไรเงี้ยบางทีแบบ
อุปกรณ์เขาให้ฟรี
อ๋อ
คนขุดแบบเอามาให้ก็ทำแล้วก็ไม่ปลูกอะไรไม่ทำอะไร
ขุดแล้วก็เอาดินขึ้นมาไว้ข้างบนให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละเขาเอาดินขึ้นข้างบนดินไม่ได้เอาไปไหนสัก
อ๋อ อ๋อ
นั่นนะ
หมายความว่าขุดให้ฟรี
อยู่นะ ขุดให้ฟรี
แต่ต้องตามแปลนที่เขาให้มา
ได้
อ๋อ
ตามแปลนที่เขามา
ก่อนหน้านั้นเขาต้องสำรวจก่อนใช่ไหมว่าที่ทางเราพอจะทำได้ไหมใช่ไหมแม่
ใช่
มีขั้นต่ำไหมคะว่ากี่ไร่ถึงจะทำได้
ขั้นต่ำไร่หนึ่งนั่นแหละบ้านของไอ้นกไร่หนึ่งนั่นพอดีที่กับอยู่กับสระนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อ่านสูงสุดก็3 ไร่
อืม
เขาทำ
ห้า 3ไร่ 5ไร่
ของป้าตึง 3 ไร่
ที่บ้านหนองแด่นนี่มีร่วมโครงการเยอะไหมแม่
จ้ะ 3-4 คน
ครอบครัวนี้หมดเลยเหรอ
ไม่
มีป้าตึงแล้วก็มี
อ๋อเหรอ
ผู้ใหญ่บ้าน
นี่บ้านอายาเลย
เออ4 คน
มีสี่คน
ค่ะค่ะ
คนกัน นี่มีสี่คน
ปกติแล้วเราจะเห็นเลือกสวนไร่นาที่เขาปลูกผักกินกันแต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการที่พูดเรื่องโคกหนองนาโมเดลนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เคยเข้าร่วมโครงการแล้วก็จะรู้เนาะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนแต่สำหรับของหญิงนี่คือความรู้ใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่เข้าใจว่าถ้าไม่รู้มาก่อนก็คือ เป็นพืชสวนทั่วไปนะคะ
อันเป็นบักเขือไม้ลูก
อันนี้ฟักค่ะ
บักเขือ
ล็อกเอาไปฝากหน่วยเขากำปั้ง
แตงกวา แตงกวา บอกฟักก็จะ
เอาไว้จากว่าเจ้าแต่งกันลูก
หน่วยใหญ่
โอ้โห
ตกใจ
มันลูกใหญ่นึกว่าฟัก
คือมันไว้เอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์มันโตแล้วเราไปทำพันธุ์
ปล่อยไก่แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือมะเขือบ้านนะคะสาบานว่าคือมะเขือบ้านแต่มันลูกใหญ่มาก เดี๋ยวจะซูมกล้องนิดนึงนะคะ โอ้โห มะเขือเทศ
อันกล้วยเอาไว้จังที่แหละไว้มากันกินผู้ของผู้มาเขาก็ลงผู้ของ
ที่ตลาดโลละประมาณ 40 บาทเพื่อนมะเขือเทศ กล้วยค่ะ
แล้วแม่กลับ บ้านทั้งโมง
ผักชีลาว
ห้าลังมือก็6 โมงห้าลังมือแล้วแต่
นี่สะเดาค่ะ
5-6 โมงแหละลูกไปกลับบ้าน
ไม่น่าแม่ถึงอยู่นิ่งนี้ได้เนาะ มันก็น่าอยู่เนาะ
แม่ก็อยู่จังที่ของ
เย็นเย็นสบาย
ที่จริงอยากมากินข้าวนี่เด้มันบอกกินที่บ้าน
เออเดี๋ยววันหลัง
เป็นหยังคือว่ามาเถอะน่ะมาได้อลูกมากินข้าวพี่มาเถอะน่ะ
วันหลังมาวันหลังมา
อยากกินตรงเนี้ย
เนี่ย
เออมากินแทงน้าหน่อยครับ
หญิงตรงนี้ตรงเนี้ยที่มะเขือเยอะแล้วก็ถั่วตรงนู้น
อ๋อ อันนี้สูตรไหนแก
ไปถึงนู่นเลย
เหรอ
พาขึ้นไปย่างขึ้นไปโคกหนองนาพุ่น
ไปตามทางก่อนให้นกพาไป
ไปไปทุกคน
ขึ้นโคกหนองนาพุ่น
อันนี้คือเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวให้ไปดูนะคะนี่ต้นมะเขือ
โอ้โห
เฮ็ดโคกหนองนาว่าซั่นล่ะ
นี่ดูลูกมัน
ต้นมะเขือนี่มันชอบดินปนหินหรือว่ายังไงคะ
ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ห่มฟาง
ทำไมมันโตจัง
ห่มฟางแล้วมันก็จะแบบว่านี่ ลูกดก
ข้างล่างมีปลาไหมคะ
มีค่ะปลาเลี้ยงไว้ผู้ชายเลี้ยงไว้ ปลานิลปลาในผสมทุกอย่างใส่ไปหมดเลย
อันนี้น้ำธรรมชาติใช่ไหมคะเนี่ย
ธรรมชาติน้ำฝนธรรมชาติ
อ๋อ
ดูมะเขือมันก็จะแบบซ่อนใบเนาะเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยเอาไปซุปแบบอร่อยมาก
โอ้โหเพื่อนๆใหญ่มากนะคะทุกคน ตอนแรกหญิงเข้าใจว่าเป็นมะเขือพันธุ์ใหญ่ๆนะที่เคยเห็น ในเพจนะคะแต่จริงๆมันคือมะเขือบ้านเชื่อไหมทุกคน จริงๆมันลูกใหญ่มากนะ แต่ว่าในกล้องอาจจะเห็น เป็นลูกปกตินะคะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนเขา
นี่คือถั่วฝักยาวค่ะ
presentation นะ ว้าวว้าว
ถั่วฝักยาวเนี่ยก็คือ มันจะอยู่ได้นานกว่าแตงกวานะ แตงกวาแบบว่าเขาจะแบบแป๊บเดียวเขาก็จะแบบวายละ แต่ถั่วฝักยาวเนี่ยมันก็จะทอดยอดแล้วก็ออกดอกแล้วก็ออกฝัก ไปได้เรื่อยๆเก็บไปได้เรื่อยๆเลย
เขาจัดสรรพื้นที่นะคะ เป็นสัดส่วนก็คือปลูกอย่างละเล็กละน้อย แต่ว่าทุกอย่างสวยหมดเลยนะคะทุกคน
นี่ ยาวไหม ถั่วฝักยา
อันนี้ของแท้ค่ะทุกคน
ว ของแท้
ถั่วฝักยาว ยาวยาว
คือไม่ต้องล้างแล้วทานได้เลยปลอดสารพิษนะคะ
โอ้ my god
ปลอดสารพิษหมดเลยส่วนเราจะปลอดสารพิษใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
เฮ้ยมันมีที่แบบว่าเก็บได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
เก็บได้เลย
แบบทานได้แล้วเนี่ย
เก็บได้เลย
เดี๋ยวให้แม่เก็บขายให้หน่อยแก จะเอาไปใช้ที่ร้าน
เดี๋ยว
เนี่ยมันพอเก็บแล้วไง
โคกหนองนาโมเดล จะมีต้นอะโวคาโดด้วยนะลุ้นอยู่ว่าจะเป็นลูกไหม
ทำไมถึงเรียกโคกหนองนาโมเดล
อ๋อมันอยู่ในโครงการนะคะโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
อันนี้เราต้องเข้าร่วมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องเข้าร่วม อันนี้ดูความดอกมะม่วงอะปีนี้แบบมะม่วงแบบ
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะมะม่วง
เดี๋ยวพาไปดูหอมแขกนะ
ประมาณกี่ไร่คะเนี่ย
อันนี้ไร่หนึ่ง เฉพาะตรงเนี้ยค่ะเฉพาะโคกหนองนาตรงเนี้ย1 ไร่โครงการ1 ไร่
แต่ว่าไร่หนึ่งของเขาเนี่ยเขาจัดสรรได้ดีมากเลยนะคะ สามารถปลูกอะไรได้หลายๆอย่าง
มีคลองไส้ไก่บ่อ2บ่ออันนี้ก็เป็นโคก
อันนี้คือบังคับทำเหรอคะว่าต้องมีสองคลอง
แล้วก็ ใช่ค่ะบังคับทำเลยก็จะมีแผนให้เราว่าเราจะเลือกแบบบ่อ1บ่อหรือบ่อ2บ่อเราจะมี2บ่อแล้วนี่เป็นคลองไส้ไก่เนาะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นโคกนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดค่ะ
อ๋อนึกว่าขนุน
กำลังลุ้นอยู่นะว่ามันจะเป็นลูกไหมตอนนี้กำลังจะปลิกำลังจะออกดอก
มีกี่ต้นคะเนี่ย มีกี่ต้น
ต้นเดียว
ไหนทุเรียน
ทุเรียนอยู่อีกที่หนึ่ง
เอาเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นผักดูความแบบแม่เขาปลูกเนาะ แม่เนี่ยเวลาเขาบอกว่าถอนหญ้าเสร็จแล้วเขาจะแบบว่าให้มันรกผัก
อืม
ดีกว่ารกหญ้าก็จะหวานเนี่ยนี่เป็นผักกาดนะเนี่ย
อืมอืม
พอโตขึ้นมาแล้วก็เก็บไปกินอันนี้ได้
ถ้าใครเคยทำโคกหนองนาโมเดลหรือกำลังทำอยู่นะคะเพื่อนๆก็จะนึกภาพตามออกอะเนาะ สำหรับหญิงเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ
อันนี้ก็เป็นหอมแขกค่ะ
อันนี้รู้ค่ะใบกระเทียม
กระเทียมกำลังจะลงหัว
นั่นน่ะ เออ ว้าว
อันนี้หอมแขก
อ๋อ นี่กล้วยอะไรคะเนี่ยกอ
กล้วยหยวก เต็งดูหอมแขกดิ กำลังแบบว่าเป็นหัวลงหัวแล้วเนี่ยใช่หมดเลยอันนี้คือหอมแขกหมดเลย
อ๋อที่เก็บไปให้เราคือหอมอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หอมตรงนู้นที่เต็งถ่ายตรงนู้นไง
เอาเหรอ เฮ้ยทำไม มันใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างล่างก็ใช่เหรอแก
ฮะใช่ใช่ใช่หมดเลยอันนี้เป็นที่เป็นนาโคกหนองนา
ที่อ่ะ ทำนาเหรอคะตรงนั้น ไปถึงคูนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแนวกั้นคู
อือฮึ
อ๋อมีรั้วอยู่นะคะเพื่อนมีแนวรั้วอยู่
มีรั้วของเราก็เลยไปค่ะเลยไปจนสุดถนนตรงนั้นเป็นถนน ถนนซอย เนาะ
นั่นคือของอีกบ้านหนึ่งเหรอคะ
อันนั้นบ้านพี่ชายค่ะ
อ๋อ
พี่ชายก็จะเป็นคนดูแลพวกบ่อเงี้ยเขาก็จะเอาปลามาเลี้ยงนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาแบบ พันต้นเอาอะไรต่างๆแหนแดงเงี้ยค่ะมาให้ปลากิน
อ่า
อ๋อ
มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะทุกคนที่สามารถ เป็นพืชผักสวนครัวเก็บทานได้อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย นก
ละมุด
มีลูกยังคะเนี่ย
มีนิดนิดแต่ว่าสวนตรงนู้นดกมากเดี๋ยวพาไปดูสวนที่ว่ามีต้นทุเรียนนะคะ
อ๋อเหรอ
มันดอกมันนั่นตั้งเกิดมันตั้งนั่นนะ
เนี่ยตรงเนี้ยลูกใหญ่เหรอหญิง
อือฮึ เพื่อนๆมองเห็นแตงโมไหมคะมันซ่อนอยู่ใต้ฟาง
พักหอมป้อมมัน
เดี๋ยวนะดูนะ
ตกใหญ่ๆอยู่พุ่น ไหวเนี่ยแม่ไม่ได้ใส่เลย
อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ตอร์ปิโดมั้งคะเนี่ย แม่บอกว่ามันเกิดเองนะเพื่อนๆ
เอา แตงโมเหรอ
เกิด
ใช่ค่ะ
คุณมองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
นี่อันนี้
เอาก็หนูเป็นคนเปิดมันออกไง
สีเขียวมาดูสี
เอาเหรอ
หนูเปิดฟางออกไง
แล้วบอกว่าเขากำลังจะออกลูกเพียบเลยเนี่ยค่ะต้นอันนี้ต้นหอมที่ถอน ไปให้หญิง
ว้าวว้าวว้าว ที่ตลาดไม่โตขนาดนี้นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นสั้นๆอันนี้มันยาวมาก
แตงโม ข้างในน่าจะเป็นสีเหลืองน่าจะเป็นแตงโมสีเหลือง
อันนี้น่าจะเป็นแตงโมน้ำผึ้งนะคะ
ใช่ไหม
ที่จริงมันลูกใหญ่นะคะทุกคนแต่ว่านี่มันมองผ่านกล้องมันจะเห็นแบบ อ๋อมีหนึ่งลูกอะค่ะนี้ พันนี้มีหนึ่งลูก
แต่ว่ามันกำลังมาตามมาลูกเล็กๆเพียบเลยขึ้นมา
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ต้องไปดูให้หมดเพราะว่านานๆทีจะได้มาที่นี่นะคะ ปกติเพื่อนไม่ได้อยู่นี่นะคะอยู่ชลบุรีพอดีเขากลับมาเยี่ยมบ้าน ก็เลยนัดกันทานข้าวแล้วออกมาดูสวนนะคะ
เราจะมีเล้าไก่ตรงนี้ด้วย
มีไก่ไหมแก
นี่
เหรอ
ไก่ไก่พี่ชายเป็นคนเลี้ยงแต่ว่า เลี้ยงแบบไม่ได้ฆ่ากินอ่ะคือสงสาร
เยอะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ มีแต่ที่พี่น้องกันหมดเลยเหรอตรงนี้
อันนี้เป็นของเราหมดเลย
อ๋อเหรอ
นี่ต้นมะยงชิดนะคะออกดอกแล้ว
มะยงชิด
นี่เถียงนา
เฮ้ยมีตู้เย็นด้วย
เรามาทำไว้ดีห้องน้ำเราก็ทำแบบอย่างหรูเลยนะเพื่อน
โอ๊ยเข้าหลังมากินข้าวนี่แก
ใช่
เย็นมากเลย
ห้องน้ำทุกอย่างห้องน้ำพร้อมดู นี่ต้นทุเรียนต้นนี้ทุเรียน
อันนี้ดอกอะไรแก
ดอกพวงชมพูหรือว่าช่อม่วง ช่อม่วงกำลังออกดอกงามมากเลย
มีต้นทุเรียนอ่ะเพื่อนๆน่าจะสูงประมาณ2.50 เมตรได้แล้วนะคะ
มีสองต้นด้วยแต่อีกต้นหนึ่งตัวนี้
อ๋อ
ต้นนึงตัวนี้ แล้วละมุดก็ดกมากเลยตรงนี้สองต้น แล้วก็ยาวไปถึงนู่นนี่ต้นสะเดาสวยใช่ต้นนี้สวย
เฮ้ยต้นนี้สวยว่ะ อืม
เนี่ยละมุด
เฮ้ย สวนแกร่มรื่นกว่าทางโน้นอีกนะ
ใช่ไหม
เออ
เนี่ยละมุดต้นนี้จะดก
เอาไปไหนอะลูกมันอะอ๋อนี่ไงนี่ไงลูก
นี่ไงลูกมันเทียบเลยตรงนู้นด้วย มันจะออกกลม
ทำไมหน้าไม่เหมือนที่ตลาดอะแก
ๆมันยังไม่โต
มันคนละพันเหรอ
ฮะไม่รู้เหมือนกันน่าจะ
ไอ้นี่เหมือนก้อนหินเลยทุกคน <laughs> ผิวจะหยาบๆนิดนึง
มันยังลูกเล็กอยู่
อืม ละมุดละมุด นี่
เฮ้ย มันมีคนอยู่เลย เฮ้ยทำไมมันล็อกอ่ะ
เออ
ฮะ
จะรู้ไหมเนี่ย ล็อกจากข้างในเหรอ
เอ้า หรือมีใครอยู่
ใคร
มันมีคนอยู่เลย
ไม่รู้น่ากลัวแท้
เฮ้ย
อ๋อ
ที่จะไม่เงียบอ่ะ
เออแก
ไฟเปิดด้วยอ่ะ
ไปเถอะ
ใครอ่ะ งงแล้วงงแล้วว่า
น่ากลัวนะเว้ย
ว่าทำไมไม่ตอบอ่ะ
เปิดไฟด้วยเหรอ
เปิดไฟด้วย
ล็อกข้างในใช่ไหม
โอ้
เอาจริงๆมันล็อกจากตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันมีไอ้นี่ มันมีตัวสับ
อ๋อ
หรือว่ามันหล่นลงมาเองเหรอ
เอาหล่นลงเองแล้วทำไมไฟเปิดอ่ะ
ก็นั่นสิหรือว่าเมื่อวานเดี๋ยวเรามาเข้าก็ไม่มีคนปิดไฟเหมือนกันแต่เราลองปิดไฟก่อนนะ
แกส่องดูช่องลมไม่ได้เหรอ หรือมันจะไม่เห็น
มีใครอยู่ไหมคะ ไม่หญิงมัน แสดงว่าตัวสับไอ้นี่มันตกลงมาแล้วกูจะเปิดประตูได้ไงวะเนี่ย
เออขอให้ไม่มีคนก็พอฉันกลัว <laughs>
ไม่มีไม่มี